โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่9Bas Music นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นเจ้ากีตาร์ตัวนี้นะครับ ขอยืมของลูกค้ามานะ ขอขอบคุณพี่วรวุฒิด้วยนะครับ ที่ให้ยืมตัวนี้มารีวิวกันให้ชมกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ Gibson งานเลียนแบบของโรงงานจีนราคา 9,900 บาทนะครับ ราคาที่แบบ กระโดดจาก 8,000 up ขึ้นไปนะฮะ มันก็จะเป็นแบบพวกที่เป็น bridge นะครับ จะเป็นแบบ Tune-O-Matic นะครับ ก็คือเหมือน Gibson แท้นะ เป็นรูๆแบบนี้ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะ ตอนนี้ดูแบบระยะไกลๆกันก่อนนะครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ fingerboard แบบดำปี๋แบบนี้นะครับ ก็ที่แน่ๆก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไม้มะเกลือหรือว่า ebony นั่นเองนะครับอ้าวอันนี้ดูใกล้ๆนะ นี่นะครับ โอ้โห สีม่วงสเปค เป็นไม้มะฮอกกานีนะครับ นี่ ลายก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นไม้มะฮอกกานี นะครับ คอก็มะฮอกกานีนะครับ แล้วก็ top หน้าด้วยไม้ quilt maple นะครับ นี่ เป็นหรือที่บ้านเราจะเรียกว่าไม้เมเปิลลายผ้าห่มนะครับ นี่นะครับ มันเป็นแบบ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ quilted maple นะฮะ นี่ โห binding นะครับ แล้วก็ Tune-O นะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมทุกคน นะครับ Tune-O นะครับ มันก็จะเหมือนพวก Gibson แท้ที่แบบเป็นรูกลมๆเวลาปรับก็คือหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ไขควงหมุนนะ ตัวนี้เป็น Tune-O นะครับ แล้วก็นี่ พระเอกอีกจุดหนึ่งนี่ครับ ไม้ ebony ครับผม หรือว่าไม้มะเกลือนั่นเองนะครับ ebony ก็รู้กันอยู่นะครับ เป็นไม้สงวนแล้วนะครับ ใกล้สูญพันธุ์เต็มที่ ให้ดูความหนาของเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้สีแบบสีสวยมากอะทุกคนตัวนี้ครับ นี่ครับ ดู head shell เอ้ยไม่ใช่ head stock head shell นะมันดีเจ ได้ละ นี่นะครับ ประมาณนี้ ลูกบิดเป็นทิวลิปนะครับ ทิวลิปของ กูเวอร์แบบไม่แท้นะกูเวอร์ไม่แท้นะครับ กูเวอร์ไม่แท้ โอเค ประมาณนี้ทุกคน เอาต่อไปมาฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวเสียงผมก็จะแยกไว้ผ่านออกจาก amp นะครับ กับเจ้า amp ตัวนี้นะครับ 25R Fender นะครับ แล้วก็ จะออกอีกเสียงหนึ่งก็จะเป็นเสียงแบบ Studio Direct นะครับ จาก Multi Effect ก็คือเข้าแบบเป็นเสียงเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเสียง clean ก่อนนะครับ จากตัว Next นะครับ อ้าวต่อไปเป็นแก๊กผสม ต่อไปเป็นบริดครับ นี้สุดหมดนะครับก็เสียงก็จะประมาณนี้ <coughs> เอาไปเสียงแตกคอร์ด อันนี้เป็นแตกคอร์ดแบบ next นะครับอันนี้เป็นแตกคอร์ดแบบผสม จะฟังดีไหมแบบผสมเขาก็ไม่รู้นะ ต่อไป bridge ครับ โซโล่ เอาบิดบ้างครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนกับ Gibson งานเลียนแบบจากจีนตัวนี้นะครับ คือแบบโหสีสวยมากเลยเดี๋ยวจบรีวิวนี้ก็ผมก็รีบไปส่งเหมือนเดิมนะครับ ราคาปกติก็จะอยู่ในแบบ description ตลอดอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็เผื่อใครไม่รู้นะ กลับไปดูวิดีโอตัวเก่าๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่บอกตลอดเลยนะครับ ก็ไปกดดูในใต้ description สำหรับ YouTube นะครับ แต่ถ้าหากว่าในเพจ Facebook ผมก็ขึ้นราคาหลาเลยอยู่แล้วนะครับ ก็เห็นชัดๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ 9bas Music ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับผม สวัสดีครับ ผมมีกีตาร์เยอะมากนะครับ เป็นแบบเกือบพันตัวนะ ต้องไปดูในเพจนะครับ ต้องไปดูในเพจ ง่ายๆ ก็คือดูในอัลบั้มรูปภาพนะครับ จะมีกีตาร์ทุกยี่ห้ออยู่ แล้วพร้อมราคาด้วยนะ